ฝันว่าหลงทาง คำทำนาย ช่วงนี้ควรระวังตัวไว้สักนิด คู่แข่งของคุณกำลังวางแผนประสงค์ร้ายกับคุณอยู่ หากมีการเดินทางในช่วงนี้จะราบรื่นไม่มีปัญหาใดๆ อาจจะมีเรื่องทุกข์ใจเข้ามา เนื่องจากคนที่อายุน้อยกว่าหาเรื่องมาให้คุณ ดวงความรักสำหรับคนที่มีคู่ คู่ของคุณอาจจะมีอาการงอนเล็กน้อย เนื่องมาจากความเข้าใจผิด รีบๆเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนจะเป็นเรื่องใหญ่ล่ะ ส่วนคนที่ยังโสดเป็นช่วงเนื้อหอมของคุณมาถึงแล้ว จะมีคนเข้ามาคุยกับคุณมากมาย แต่อย่าคิดหวังจับปลาสองมือเชียวล่ะ ดวงการงานการเงิน หากต้องมีการกู้ยืมเงินเพื่อมาประกอบธุรกิจ ก็จะผ่านไปด้วยดี งานของคุณช่วงนี้อาจจะล่าช้าไปบ้าง ทำให้เจ้านายของคุณไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ช่วงนี้ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายสักหน่อย เพราะจะมีเรื่องให้เสียเงินในอนาคตได้ ควรเก็บออมไว้บ้างจะดี เลขเด็ดเลขมงคล 31 36 14 49 06 353 140